เอาละฮะมาพูดคุยหลังเกมกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดติดตามมาว่ากันเลยครับเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเชือดเซาท์แฮมป์ตันถึงถิ่นเซนต์แมรี่3-2 ก็ในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยเป็นทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันที่มีโอกาสได้ครองบอลบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลอยู่บ่อยครั้ง เป็นภาพที่แปลกตาอยู่ไม่น้อยนะครับที่เห็นทีมที่เป็นรองเนี่ยบุกใส่ทีมที่เรียกได้ว่าเหนือกว่าอย่างชัดเจนด้วยตัวผู้เล่นแล้วก็ตารางคะแนนครับเซาท์แฮมป์ตันเขาก็เล่นในบ้านเนี่ยไม่ได้ยอมลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อย จะเห็นได้ว่าพอลิเวอร์พูลบุกไปแล้วเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมีโอกาสสวนกลับบุกใส่ลิเวอร์พูลแล้วก็อันตรายเลยทีเดียวครับ จังหวะลิเวอร์พูลมีโอกาสขึ้นนำก่อนในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับจากการยิงไกลของโซบอสไลก็เป็นการเปิดล็อกนะครับสำหรับโซบอสไลเรียกได้ว่ากดดันอยู่ไม่น้อยสำหรับเจ้าตัว ซึ่ง ไม่ยิงมาแล้วกว่า 10 เดือนนะครับก็ย้อนกลับไปเมื่อช่วง เดือนมกราลามมาถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เลยทีเดียวครับที่เจ้าตัวยิงประตูได้ หลังจากนั้นมาเนี่ยกับลิเวอร์พูลไม่ได้ยิงเลยก่อนที่จะระเบิดพลังของตัวเองในวันนี้นะเรียกได้ว่าทวงคืนตำแหน่งผู้เล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 นะครับสำหรับโดมินิก โซบอสไลก็ เพสหนักวิ่งไล่หวดอย่างรุนแรง แล้วก็ช่วยเพื่อนร่วมทีมเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับนักเตะรายนี้นะโดมินิก โซบอสไลกลับคืนสู่ฟอร์มการเล่นของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง พอพูดอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมก็คิดว่าเอ้ยไอ้นี่แม่งอวยอีกแล้ว คนไหนเล่นดีก็อวยคนไหนเล่นแย่ก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันจะมีแน่ครับผมจะพูดถึงนักเตะอย่างโรเบอร์สันนะครับทำไมถึงต้องพูดเขาครับเพราะอะไรครับคุณผู้ชมที่ได้ดูคลิปก็น่าจะ ทราบนะครับว่าสไตล์ผมเนี่ยมันชัดเจนนะดีก็ชมแย่ก็ด่านะ ตรงๆอยู่แล้วครับ ว่ากันต่อในเรื่องราวของล็อบโบ โห ช่วง 10-20 นาทีแรกนี่เหมือนจูนตัวเองไม่ได้เลย ผ่านมา 30 นาทีนี่เขาเหมือนกับเพิ่งแบบเหงื่อออกครับเพิ่งรู้ตัวว่าเอ้ย กูต้องช่วยเพื่อนนี่กูต้องสกัดนี่ตำแหน่งกูแบ็กซ้ายเล่นกองหลังกูต้องป้องกัน เหมือนเขาเพิ่งนึกขึ้นได้นะครับผ่านมาระยะเวลา 30 กว่านาทีนะแต่พูดถึงจังหวะที่เขาไปทำฟาวล์ก่อนครับคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรนะครับแต่ด้วยความที่เขาอยากจะเจตนาดีนะครับอยากป้องกันอยากจะรวบก่อนที่จะเข้าไปในกรอบแต่สุดท้ายแล้วผู้ตัดสินก็เช็ค VAR ก็มองว่า คือมันเท้าของโรเบอร์สันเนี่ยมันเหยียบเส้นพอดีก็ ให้ ลอบโบเป็นคนฟาวนะ ลูกนี้ก็อดัมอาร์มสตรองวิ่งเข้ามาซัดได้อย่างเฉียบคมเลยทีเดียวครับก็เซาท์แฮมป์ตันตีเสมอ1-1ในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยเหมือนจะมีดราม่าเล็กน้อยครับคือ ผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย บุกขึ้นมาแบบเรียกได้ว่าบุกทุกคนเลยครับช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งร่วมใจกันบุกใส่ลิเวอร์พูลผมเนี่ยตกใจเลยครับเอ้ยเราเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันจริงหรือเปล่าวะหรือเราเล่นกับอาร์เซนอลนี่ คือมันผิดหูผิดตาอย่าง งงงวยเลยครับถือว่าข้อผิดพลาดเยอะนะสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกขอจบครึ่งแรกไว้เพียงเท่านี้ครับมาต่อกันที่ครึ่งหลังครับเปิดเกมมาไม่ทันไรครับ นักเตะของเซาท์แฮมป์ตันในตำแหน่งกองหน้าก็เจ็บ ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะพอเปลี่ยนตัวออกมาปุ๊บ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย มีโอกาสได้ครองบอลบุกเข้าใส่แล้วก็ขอชื่นชมเลยนะไอ้ดริบบิ้งแล้วก็เฟอร์นันเดสเนี่ย ทั้งสองคนเล่นได้ดีมากๆเลยถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กนะครับมีจังหวะที่ลิเวอร์พูลนะได้เล่นลูกเตะมุมได้บุกเข้าใส่เรารู้อยู่แล้วว่าหลังลิเวอร์พูลลอยสูงพอทีนี้เนี่ยโดนตัดบอลได้ counter attack ของเซาท์แฮมป์ตันเรียกได้ว่าทำการบ้านมาเป็นอย่างดีครับคือขึ้นบอลทางฝั่งขวานะแล้วก็ลากขึ้นมาเรื่อยก่อนที่จะจ่าย ให้อดัมอาร์มสตรองเนี่ยชิงจังหวะกับคอนเนอร์แบดลีย์นะกับใครวะตรงนั้นอิบราฮิมาโกนาเต้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจขออภัยด้วยแล้วก็อาร์มสตรองตบเข้าใน ผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันวิ่งมาชาร์จใครวะคุณผู้ชมไอ้ดริบบิ้งหรือเปล่าอ๋อจะเป็นเฟอร์นันเดสนะครับใช่เฟอร์นันเดสที่ยิงลูก2ให้เซาท์แฮมป์ตันขึ้นนำ2-1ลูกนี้เนี่ยก็ยิงผ่าน บล็อกของคอนเนอร์แบดลี่เข้ามานะครับก็ขาตายเลยทีเดียวครับสำหรับนักเตะอย่าง เคเลเฮอร์นะก็ในจังหวะนี้พลาดโอกาสในการเซฟไปได้ครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ bad game ของลิเวอร์พูลเกมหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะชนะก็ตามนะครับลูกตีเสมอจากการเข้าทำอันสวยงามของลุยดิอาร์สนะที่จ่าย key pass แบบสุดสวยให้โมซาร่าได้ยิงเข้าไปนะก็ตีเสมอ2-2แล้วโมซาร่าก็บวกประตูที่2ของตัวเองได้ในเกมนี้คือประตูขึ้นนำ3-2เป็นประตูชัยนะพูดถึงจังหวะของซาร่าครับเจ้าตัวเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากเลย คือปั่นป่วนแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมคือดาวินนูนเยสวิ่งแบบโอ้โห นึกว่าหลุยส์ ดิอาซเลยทีเดียวครับวิ่งไม่มีหมดจังหวะ intercept เขานี่หลายต่อหลายครั้งครับไม่ว่าจะเป็นครึ่งแรกหรือครึ่งหลังพยายามช่วยเพื่อนอย่างมากเลยมี passion ในการเล่นเกมอย่างมากจนผมนึกว่าเขาเป็นฟิมิโนในร่างของอุรุกวัยเลยนะครับ นุนเยสเนี่ยขาดเขาไปเนี่ยผมว่าการ pressing ของลิเวอร์พูลกลิ่นอายของอาร์เนอร์สล็อตกลิ่นอายของเยนคอปจะหายไปนะครับกลับมาพูดถึงโมซาร่าครับโมซาร่าเนี่ยยิงเซาท์แฮมป์ตัน9 ลูกจาก 12 เกมเรียกได้ว่าเป็นจอมยิงเซาท์แฮมป์ตันเลยทีเดียวครับสถานะของเขาตอนนี้เป็นดาวซันโวร่วมนะกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ 10 ประตูเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ยิงไป 8 แล้วก็บวกเกมนี้อีก 2 ประตูโมซาร่าขึ้นนำดาวซันโวและเช่นเดียวกันครับลิเวอร์พูลขึ้นนำจ่าฝูงทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ 8 คะแนน ผมตกใจนะตอนที่ลิเวอร์พูลโดนนำ 2-1 เนี่ย คือเซาท์แฮมป์ตันไม่ผ่อนเกมเลยครับบุกเข้าใส่อย่างหนักบุกกดดันลิเวอร์พูลอย่างแบบ เงยหัวเงยคอไม่ขึ้นนะครับสมมติเราเปรียบเทียบนะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยกดหัวลิเวอร์พูลอยู่ลิเวอร์พูลกำลังจะตายน้ำอยู่แล้วเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างนี้ครับพอขึ้นมาแบบ เซาท์แฮมป์ตันก็กดหัวลงไปอีกครับคืออารมณ์มันประมาณนั้นเลยนะครับความกดดันที่เซาท์แฮมป์ตันโยนมาใส่ลิเวอร์พูลแต่ในท้ายที่สุดแล้วเราก็รอดมาได้เก็บ3แต้มที่สำคัญมาได้ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ดูเหนื่อยๆดูอึดอัดสำหรับฝั่งลิเวอร์พูลก็ตามเห็นไหมครับพอซาร่ายิงดอก2ได้เนี่ยถอดเสื้อเลยครับวิ่งไปดีใจหน้าฝั่งแฟนบอลเซาท์แฮมป์ตันนะกูทำได้ด้วยอะไรอย่างนี้ครับแบบยอมแลกใบเหลืองเลยครับเพราะว่ามันกดดันแล้วก็คือเขาอยากพยายามที่จะพาทีมชนะแต่ก็ทีมตามแล้วก็ โดนบุกใส่ตลอดเนี่ยซาร่าก็ระบายออกมาผ่านการถอดเสื้อแล้วก็ตะโกนดีใจกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น passion ที่ ยังคงอยู่ในความทรงจำของเรานะพอเห็นซาร่าอย่างนี้แล้วผมว่าจะเป็นผู้นำในแนวรุกได้ดีในอนาคตต่อไปหากเขาต่อสัญญากับลิเวอร์พูลผมว่าอย่างนี้นะ ควรที่จะเอาเป็นแบบอย่างควรที่จะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนักเตะลิเวอร์พูลคนไหนเนี่ยขี้เกียจวิ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมีหรอกครับคนที่ไม่ค่อยวิ่งแต่อยากให้เอาอย่างซาร่านะครับคือมี passion กับทีมมี passion กับเกมอยากเป็นผู้ชนะกระหายชัยชนะตลอดเวลานี่แหละครับมันจะนำมาซึ่งผลงานที่พวกเราคาดหวังไว้ อยากให้น้องๆหนูๆคนอื่นๆในทีมนะเอาเป็นตัวอย่างเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้โมซาร่า The King Egypt นะครับยังยืนยันนะครับว่าอยากให้สโมสรต่อสัญญาโมฮัมเหม็ดซาร่า เห็นแล้วใช่ไหมครับเกมนี้เขาสำคัญกับเรามากแค่ไหน ถ้าไม่มีเขาสักคนนะครับ ผมว่าอาร์เนอร์สล็อตเหนื่อยอย่างแน่นอน ซาร่าก็ยังเป็นซาร่าอยู่วันยังค่ำครับ เกมไหนตึงๆ เกมไหนที่มันอึดอัด เขาจะสร้างสรรค์ผลงานอันเร้าใจให้เราได้เชยชมอยู่เรื่อยๆ จำได้ไหมครับฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะฤดูกาลไหนก็ตาม ผมเห็นซาร่าอยู่บนม้านั่งสำรองทีไรนะ โอ้ใจแป้วเลยครับ คือเรารู้เลยว่าทีมเราเนี่ยปล่อยโอกาสให้ทีมคู่ต่อสู้ล่อเป้าได้ง่าย แล้วบางครั้งนะมันก็โดนจริงๆ พอมันตึงๆอย่างนี้ครับ เวลาเยนคอปส่งซาร่าลงมาในสนามนะเขาก็จะพลิกสถานการณ์ได้อยู่เสมอ ฉะนั้นแล้วในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลอยากให้ซาร่าได้รับการต่อสัญญากับทีม อยู่กับทีมเราต่อไป และเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-2 ตัวผมเองขอยก MVP ขอยก Man of the Match ให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่าคนนี้ครับ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ ขออภัยด้วยมาเร็วไปเร็วนิดนึง สวัสดีครับ